Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.
เรามาลงมือนะคะ เตรียมวัสดุที่เราจะทำการดองกระเทียมน้ำผึ้งนะคะ
เราก็จะทำการปอกกระเทียมนะคะ การปอกเปลือกกระเทียมโทนนะคะ บางคนก็จะบอกว่าปอกยาก เพราะเขามีเปลือกแข็ง เปลือกจะแข็งนะคะ หนา แต่ป้าอ้อยว่ามันปอกง่ายดีนะ ไอ้กรอบๆนะคะ เพราะเปลือกเขาจะหนา เราแกะได้แล้วก็ลอกออกมาเลยนะคะ เขาจะร่อนนะคะ เขาจะร่อนออกง่ายๆเองค่ะ บางคนนะคะก็จะใช้วิธีการเอาไปแช่น้ำนะคะ เอากระเทียมแบบทั้งเปลือกนะคะ เอาไปแช่น้ำก่อน แช่เพื่อให้เนื้อนิ่ม เปลือกเขาจะนิ่ม ค่อยแกะนะคะ แต่ป้าอ้อยว่ามันแกะยากกว่า <laughs> นะคะ แล้วแต่ถนัดเนาะ ใครถนัดแบบไหน เราก็ตัดตรงจุกเนี่ยนะคะ พอเราตัดเปลือกออก มันจะดังกรอบๆเนี่ย มันจะกรอบนะคะ เนี่ยดึงออก ก็จะร่อนออกเลยนะคะ เนื้อเขาจะแน่นนะ กระเทียมโทนจะไม่เหมือนกระเทียมธรรมดาที่มีกลีบเนี่ยนะคะ เขาจะเนื้อแน่น เนื้อเขานี่จะแน่นนะคะ กระเทียมโทนต่างจากกระเทียมกลีบอย่างไร ก็ต่างตรงที่เขามีแค่กลีบเดียวใช่ไหมคะ มีกลีบเดียวนะคะ ไม่มีกลีบหลายกลีบนั่นเอง เขาก็เลย ถ้าเป็นคนก็จะเรียกว่าลูกโทนเนาะ มีลูกคนเดียว <laughs> จะเรียกว่าลูกโทน อันนี้กระเทียมเขาก็เลยเรียกกระเทียมโทนนะคะ แกะง่ายๆค่ะ เราทำการปอกก่อน ก่อนที่เราจะเอาไปล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำผึ่งให้แห้งนะคะ ให้สะเด็ดน้ำ ให้ออกแห้งเลยนะ ไม่ให้มีน้ำชื้นนะคะ นี่นะคะ แกะง่ายๆเอง เห็นไหม ดึงออก เนี่ย ใช้มีดแงะแค่ตรงปลายจุก แล้วก็ตัด ทำการตัดตรงขั้วตรงก้นนะคะ ที่มันมีจุดสีดำนะคะ แล้วก็ตัดออกไปเลย เราก็จะได้กระเทียมโทนที่เนื้อแน่นสมบูรณ์นะคะ คัดค่ะ คัดสรรเอาว่าเราจะเอากระเทียมขนาดไหน เราอยากกินกระเทียมลูกใหญ่เม็ดใหญ่นะคะ เราก็ซื้อแพงหน่อย ราคาก็จะสูงกว่ากระเทียมกลีบ แต่ถ้าเป็นกระเทียมที่หัวใหญ่อย่างนี้ มันก็จะราคาสูงขึ้น ตรงไหนที่มันมีจุดนะคะ อย่างเช่นจุดช้ำ จุดสีดำ แล้วก็ตัดออกนะคะ ก็จะทำการล้างนะคะ ล้าง3น้ำ แล้วก็จะนำไปผึ่งตาก ให้สะเด็ดน้ำ เมื่อล้างน้ำสะอาดนะคะ ล้าง3น้ำเนาะ เราก็นำมา ผึ่งให้แห้งนะคะ ซับน้ำออกหน่อย ให้ออกจะแห้งสนิทนิดนึง ก่อนที่เราจะนำมา ทำการบรรจุใส่ขวดนะคะ ทำการดองน้ำผึ้งนะคะ ผึ่งให้แห้ง ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอน การบรรจุนะคะ ใส่ขวดดองนะคะ นี่เราก็จะทำการบรรจุใส่ ขวดนะคะ ใส่ขวดโหลเป็นขวดแก้วนะคะ ต้องแนะนำให้เป็นขวดแก้วนะคะ ขวดแก้วใส ล้างลวกน้ำร้อนฆ่าเชื้อนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ บรรจุกระเทียมนะคะ กระเทียมโทนที่เรา คัดสรรแล้ว บรรจุใส่ขวดเลยค่ะ พอดีจะทำเราเอาขวดเล็กนะคะ เพราะเรา จะทำเป็นมีขวดเล็กอยู่ จะทำเป็น2ขวด เอาพอเต็มนะคะ เป็นฝาแบบนี้ต้องเต็ม ประมาณนี้ นะคะ <coughs> เราก็จะได้เต็มขวดนะคะ ทำการ น้ำผึ้งแท้นะคะ เราจะ ดองน้ำผึ้งแท้ 100% ขอให้เป็นน้ำผึ้งแท้นะคะ 100% จะเอามาจากไหน ยี่ห้ออะไร ได้หมดนะคะ ทำการเทลงไปเลยค่ะ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งเขาก็จะมีความหนืดนะคะ ความหนืดของน้ำผึ้งแท้ อยู่แล้วนะคะ เราก็เทลงไปให้ท่วมนะคะ อย่าให้ล้นนะคะ ปิดฝาไม่ได้ นะคะ อันนี้คือเป็นการ ดองกระเทียมโทนนะคะกับน้ำผึ้งแท้เพื่อเป็นยานะคะ เราทำอาหารให้เป็นยานะคะ เป็นยาอายุวัฒนะนะคะที่ ทุกคน และหลายๆคนอาจจะนะคะอาจจะไม่ ทราบนะคะว่า มีสรรพคุณ อย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะให้พอดีนะคะจะได้ปิดฝาได้เนาะ ง่ายๆค่ะวิธีทำ แล้วเราก็ ใช้ฝา ปิดเป็นฝาอัดอย่างดีนะคะอันนี้อัดลมไม่มีเข้านะคะอากาศไม่มีเข้า ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ เราก็จะได้น้ำผึ้งนะคะ นี่นะคะ ได้น้ำผึ้ง เดี๋ยวต้องเติมอีกเพราะว่าเขาลดลงแล้วนะคะ คลิปหน้าเราจะมาดูเราจะมาเปิดนะคะเปิดเมื่อได้อายุ45วัน หรือ3เดือน90วันก็ได้นะคะยิ่งนาน รสกระเทียมก็จะยิ่ง น้อยลงนะคะจะเป็นยาไปหมดเลยนะคะ เราก็จะ มาทำคลิปการนำกระเทียม ที่เราดอง กับน้ำผึ้งแล้วนะคะว่าเราจะมา ทานแบบไหนยังไงมีสรรพคุณอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณและ ช่วยกดแชร์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ดู คลิปไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้โอเคขอบคุณสวัสดีค่ะ